เฮ็ดจั่งใดนี่พี่น้อง เบิ่งซอยแหน่ดู คือเป็นจั่งซี้คือว่ายาวเอียดเลียดไปกับน้ำแบบซี้ พบกับปาวีที่แดนลาวพี่น้อง มาติดตามเบิ่งการเก็บเกี่ยวข้าว แต่ว่าบ่อยากอยู่ดีปานใด เบิ่งทรงคือว่าอยากนอน ทางพี่เพิ่นเลยเอิ้นว่าปูสาดพี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาบ่แน่ใจ <laughs> สิว่าปูสาดคือกันบ่ <laughs> ใครแต่ว่ามีแต่น้อยเดียว มีแต่ไร่เดียวแหละพี่น้อง ประมาณครึ่งไร่ ปูสาดเลยเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าปูสาดทางนี้นะ มาเบิ่ง ว่าเพิ่นสิเกาะเก็บเกี่ยวแนวใด อันนี้วิชาการมาจากโรงงานพี่น้อง
มันบ่แม่นของเฮาติบ่
ตอนนั้นบ่บ่ตอนนั้นบ่แม่น
ไปแน่
ของเฮามีแต่ไร่เดียวนี่แหละ เบิ่งซอยกันพี่น้อง เอาได้บ่ แนวนี้นะ บ่อีหลีบ่ค่อยมี รถเกี่ยวก็บ่มีพี่น้องต้องใช้มือเกี่ยวเอา ถ้าว่ามีรถเกี่ยวมาถึงนี่ก็สิบ่ได้ใช้มือเกี่ยวดอกเอารถเกาะขึ้นรถมันจังง่าย บ่อนสิวางก็บ่มีพี่น้องบ่อนสิวางต้องได้หอบขึ้นคันนา หอบขึ้นใส่หาวกับคันนาพุ่น จังค่อยได้เพราะว่ามันมีแต่น้ำเด้ต่อเฟืองกัดเอียดเลียดไปนำกันเลยต่อเฟืองก็ได้
ประโยคคนที่ไหนมันเฟือบเลย
เออ อันนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ได้มืออาชีพเด้อพี่น้อง ผู้นี้นะ กลุ่มหมวกสีบัวนี่มืออาชีพเด้กับเสื้อสีดำหั่น เออมาจากโรงงาน บ่แม่นแต่หยิบเครื่องอย่างเดียวเด้ เด็ดต้นเขาก็โอเคคือกัน มาอลังตากแดด อยู่แต่ในห่มในห้องแอร์หลายบ่ได้ ก็เลยนำทีมมื้อนี้วันอาทิตย์พักผ่อน พักผ่อนว่าซั่น <laughs> แฮงเมื่อยซ้ำเนาะ แทนที่จะได้พักผ่อนก็บ่ได้พักเดี๋ยวมาได้เกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศกับข้าวล่มปีนี้นะ ที่เลือกหลาย นับว่าตั้งแต่เฮ็ดนามาฝนตกต่อเนื่อง บ่เฮ็ดบ่แห้งจักเทื่อพี่น้องทาง อ่าบ้านพี่เมืองน้องทางสปป.ลาวพี่น้องฝนดีแห้ง ปีนี้นะ บ่เคยแห้งจักเทื่อ ตั้งเฮ็ดนามาน้ำบ่เคยแห้งจักเทื่อ ล่มไป แถมแถมยังมีปีกนะพี่น้อง แต่ละคนต้องได้ <laughs> ต้อง <laughs> ต้องได้ใส่สุดกันแล้วแย่งขาไปพร้อมเด้ ผู้ย่านปีงอะ เยืองขาไปพร้อม เอ้ย ปีงก็มีแต่ตัวใหญ่ๆได้ปีงก็ได้รุ่นปีงควาย ใครแต่ว่ามีอาจารย์ปราบปิงมานำ ผู้นี้ผู้ลงมาซอยเสื้อแดงหมวกดำ ผู้นี้ละแม่นผู้จัดการปิงแหละอาจารย์ปราบปิง
ลำประจักไอปีไอปิง
เออ ลงมาตำอิดหันลงมาทีแรกหัน ใครแต่ว่าปิงกัดมากัดถือกับอาจารย์ก่อน เว้ยบางคนยองกันเนียงกันเล่นอยู่ เฮาละเอ้ยบ่เอาแล้วเฮานะ เฮาก็ย่านคือกันเฮาก็ได้ แต่ว่ากัดถือคนเนาะกัดถือ อาจารย์ปราบปิง เออมาทางนี้คือว่าย่อหัวหน่อยนึงก็ยังไข่หน่อยนึง ย่อหัวตั้งก็ยังไข่พอได้เกาะห่วงเกาะห่วงรถ หันเบื้องทางนั้นตีล่มปูไปน้ำน้ำเลย แต่ว่าตัวใดมันจมน้ำนี่เฮาก็สิบ่ได้เอาละ เอาเฉพาะตัวมันงอหัวขึ้นตัวจมน้ำย่านมันเน่าเสียหายละ ต้องได้แบ่งแยกหน้าที่ ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว ผู้หอบก็หอบ ขึ้นคันนา เราจะเฮ็ดหาวไว้กับคันนา เอ้ย อดเอา มีแต่เครื่องไรหนึ่งดอก ส่วนที่มันล่มนี่ หลังจากเกี่ยวตัวนี้วิทย์ขึ้นไปแล้วเราก็จิไปเกี่ยวทางด้านทางเทิงพูนหัวหน้าคุณเขายืน เอา ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆว่าจะใช้เวลาจักนาที จังสิแล้วให้นี่นะ ทีมงาน สมาชิกลูกหลานมา มื้อนี้นะ จะมีอยู่สองคนพี่น้องแผนกหอบหอบอย่างเดียวอันนี้นะ ผู้เกี่ยวละเกี่ยวปะไว้ปะไว้ ผู้หอบหอบขึ้นคัน หอบขึ้นคันนาเฮ็ดเป็นหาวพุ่นแหล้ว จังค่อยได้ก็ซั่นมันบ่แห้งเด้ ก็สิยังไข่ เพราะว่าก็สิยังไข่อยู่ทางวังหนึ่งเนาะช่วงฝนแห้งพายุเขาหลายๆเนาะพี่น้องได้ยินข่าวอยู่ทางอีสานบ้านเฮาขี่เหือเกี่ยวเขาก็มี บางคนเอาเหือไปแล้วก็มุดเกี่ยวเขาก็มี เขาสะบัดแห้งๆกว่าเฮาอีก เฮาได้เกี่ยวซ้ำนี้นี่ถือว่าคิดว่าดีกว่าเขาอยู่ก็ยังมีบ่อนวาง ยังมีบ่อนเกี่ยว สู้ต่อไปพี่น้องชาวนาเฮา บ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้ พอได้กินกับไร่กับนานี่แหละจังบ่ได้ซื้อเขาเขาราคาก็แพงซุมื้อนี้นะ เอาติดตามตอนต่อไปพี่น้องเดี๋ยวจะเอาคลิปตอนมัดตอนกู้ตอนฟาดมาให้เบิ่งอีก ตอนขึ้นปั้นพุ่นแหละ แถวคลิปนี้เอาตอนบรรยากาศการเกี่ยวนี่ซะก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งตอนขึ้นกินข้าวตอนสวยซุ่มแซวกัน ว่าสิมีอาหารเด็ดบ่ มาสรุปสุดท้ายบานนี่ บัดสิแล้วนะ ซ้ำซ้ำซ้ำให้นี่ หอบน้ำกับบ่ไหวบ่ทันหอดปูเกียว หอบมาเบื้องนี้พอดีมันมีหัว เอาไว้น้ำหัวนี่เลย ต้องได้ตั้งตั้งไว้สักก่อน หลายมื้อแล้วประมาณสองสามแดดพู้นแหล้ว มันหนาเด้ โอ้หญ้าพี่น้อง หญ้าอันนั้นนะหญ้า หญ้าเขานกนะ แค่แต่ว่ามันมีแต่จุดแคมข้างหน้า แค่แต่มันบ่อยู่กลาง มีเฉพาะอยู่แคม หญ้าเขานกบักกะหลาย ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำทายแล้ว พักไปน้ำเมื่อยไปน้ำ เอาขึ้นใส่คันนาเลยเปอะใส่กระหัวรถ สรุปสุดท้ายแล้วพอดีขึ้นพักเที่ยง
นกลอยเด้
เดี๋ยวไปเบิ่ง เวลาพักเที่ยงละพากันกินตำกินส้มซุ้มกัน มันนี่มีเมนูตำมีว่าซั่นเด้เดี๋ยวเราขึ้นไปติดตามเบิ่ง การตำมีของเพิ่น ว่าเพิ่นสิเฮ็ดสูตรใดเป็นตาแซ่บบ่อยู่พู้นละอยู่เถียงนาพู้นแหละ เถียงหัวนาพู้น เบื้องนี้ถือว่าลุ่มสุดนาแล้วจะมีหัวเป็นเขตแดน
เฮ็ดเนาะ
แล้วแล้วแล้ว มันก็เป็นบางปีนะบางปีน้ำมันก็บ่แห้งปานนี้ หน้าให้นี่นะ เนี่ยมาพี่ ห่วงเขานะ
โอ้
มันอยู่ในป่าหญ้าพี่นะห่วงเขานะ
ให้
บางปีมันก็บ่งามพุ่นเลย บางปีมันก็น้ำบ่หลายปานนี้ปีนี้มันตั้งที่ลึกโพด ฝนต่อเนื่อง นี่ห่วงเขานะอยู่ในป่าหญ้าพี่ เออ งามหลายพี่น้อง มีแต่ห่วงใหญ่ๆทั้งใหญ่ทั้งยาว อาดลาด ซ้ำซ้ำซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือ สามัคคีคือพลัง ต่อไปก็เหลือแต่ให้เทิงกับเขาเขายืนอยู่บ่แม่นเขาล้ม บ่เป็นปัญหาปัญหาอยู่แต่ให้นี่แหละ ล้มแล้วบ่แล้วเจอน้ำอีก เดี๋ยวจะน้อยขึ้น ติดตามการแต่งอยู่ครัวกิน อยู่เถียงนาเถียงนาน้อย มาเมื่อสุคนนี่โว้ยบ่พอกันนั่งพู้นแหล้ว มาเบิ่งอีกฝากหนึ่งก่อนพี่น้องเบื้องของเพิ่น สไตล์เดียวกันปูสาด <laughs> เกตเลียดเลย ของเพิ่นนี่ก็ได้ อู้นักน่วงหลายปีนี่ผู้ใดก็จมแซวอยู่ว่าเขา ล่มใส่น้ำ อันนี้ส่วนนี้มันของเขาเจ้าของเพิ่น ส่วนของเฮาเรียบร้อยไปแล้วปีนี้สำหรับนามีน้ำ ไปขึ้นติดตามตอนกินข้าวสวยพี่น้องมาฮอดเที่ยงให้เที่ยงห้าแล้วบ่นี่อยู่ไสล่ะผู้ขึ้นมาก่อนนะเก็บแล้วบ่อาหารการกินอาหารการตำใส่เบิ่งดู
เอาซื้อมา
สูตรใด
ยั่วยั่ว
เอ้ยเต็มถ้วยอาญะพี่น้อง
กะละมังเลย
เต็มกะละมังเต็มคาราเบล
มา
รวมมิตรพี่น้อง
ไปลมในตู้เลยโทรศัพท์
เอ้ยปลาหมึก
นางถามหา
เส้นมีไวๆ
เออบ่ได้เอาไว้เออเอ้ยถงอีนก
โคกนี่จากน้อยโพดต้องได้ตำเครื่องมาซาวใส่ซ้ำพี่น้องเอ้ยสุดยอดบัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อเวลาเขากินยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำผู้ใด <laughs> เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ได้เวลาเขากินนะเอออ่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกซะมันนึง
เบิ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนปรุงเครื่องเดี๋ยวจะน้อยเขาจะซาวเครื่องแล้วบัดนี้เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งตอนเพิ่นซาวเครื่องยั่วยั่วยั่ว
อ่า
ลูกหลานทั้งนั้นพี่น้องชนบทลาวจังซี่แหละกันได้มาแล้วครบทีมเขาแล้วโอ้จนจิบ่พอกันนั่ง
ขึ้นได้บ่ดูหันขา
เออเดี๋ยวให้ลุงเอาลักมาตอกให้พี่ให้แน่ลุง
ยกขาลง
ใส่บรรยากาศทางนี้นะ
น้ำน้ำก้อนนะ
กำลังตำเครื่อง
ใส่ทำน้ำก้อนวางนี่กูเลย
อ้าวกำลังตำเครื่องเดี๋ยวจังจิมาซาวใส่กะละมังบาดนี้ <laughs> ใส่ซ้ำเอาเตรียมแล้วตอนนี้เครื่องอยู่ในครกเฮาถือว่าเรียบร้อยแล้ว
ดังนี่แหละ
ชิมบ้างลูกกินข้าวให้เด้อ
เอาอันนี้แม่นมือกุกมานี่แผนกซาวสบศบมือศบตีนเรียบร้อย
เอาเอาเอาไหมเอามีใส่เออนี่มีมีเอาพักใส่เลยสวดสวดมา
เออ จวดลงไปแล้วสูตรนี้เด้อพี่น้องอยู่นาน่ะสูตรแบบมันคก <laughs> รุ่นบ่ต้องใส่คกเลยแหละ
เบื้องไหนเด้ออ้วน
ตำเครื่องแล้วก็ซาวโลดเออมีลวกผักรวมมิตรทุกอย่าง
มันนี่ให้หมดละบ่เอาน้ำ
ลวกมีไวๆมีที่ใส่คือมีไวๆพี่น้อง
กินอะไรด้วยเด้อ
เอ้ยแซ่บๆน้ำกันตอนเที่ยงน้ำเที่ยงให้เที่ยงหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆ
หน้าเศร้าเลยดิ
เพิ่นสิกินตัวนี้ก่อนอันดับแรก
กินไปก่อนแล้วนะ
หลังจากนั้นก็จังกินข้าวตามหลังเมนูเฮาตอนนี้คือ
ชิมไม่ดำ
แผนการคือเฮ็ดไก่อบฟาง
ชิมน้ำมันแน่
สำหรับอาหารเที่ยงเอาแผนกซีมก็ซีมไปนำ
ต้มน้ำตาลตักกันแน่
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลแล้ว
เราเครื่องใส่อีกบ่
แผนกหนึ่งจิบท่าทางพุ่นก็มีจางเข้มก็สองเอาระวังถุงยางถูกสาดนะแม่
บ่ปีนให้
บ่กินแล้ว
เอาเติมไปอีกตามที่ความต้องการ
เค็มว่ะว่าเค็ม
มักจางมักเค็มมักเผ็ดมักส้ม
ใช่หรอวะ
มีหลาย เอ่อหลายสร้าง เออต้องได้ใส่ต้องได้ยายใส่ถ้วยมันจังทั่วกัน เพราะว่าผู้อยู่เทิงเถียงก็มีผู้อยู่ลุ่มก็มีเด้ เพราะว่าที่นั่งหมดเถียงน่ะมันเต็มโพด <laughs> หลายโพด กลางเต็นท์กลางคันห่มแดงพุ่นก็มี เออนั่งรถตั้งแคมปิ้งเอา
แม่ไม่ได้ใส่
พากันกินดอกอันนี้นะเฮาเนี่ยบ่ปานใดดอก เรื่องแบบนี้นะให้เด็กน้อยเขากิน
เนี่ยไปหมู
เอาโซโล่เลยสลัด
เอาให้อาเขาได้ไหม เป๊ปซี่ให้ร้าน ไปถอยละละบักละรีบละเพชรสมอง
เอาเอ้ยเดี๋ยวจับเวลาก่อน ประมาณจักนาทีเหลื่อม <laughs> ประมาณจักนาทีเรียบร้อย
อย่างนึงก็
สด
ช่วยเขา เอาบ่วงให้เพิ่นเอ้ย
มีลูกครึ่งมานำนะพี่น้อง
เจ้าเราไม่ได้กินน้ำมู
ผมยาวๆมีหนวดแทนลูกครึ่งได้ฮะพุ่นน่ะนะ
ต้นเนี่ยเค็มๆหน่อยนึงเนาะ
โอ้เป็นแต่แซ่บมีหยังมีอันนั้นนะวะไอ้ผักกันจองเนาะ มีใส่ผักกันจองพร้อมโอ้มันก็เข้ากันดีปัญญังแล้ว
แม่กินนมเด้อ เออกินรสกินมันเบิดรสเลย ที่ทางอีกเด้อ
ผู้ใดใส่เข้าไปนำแล้วเรียบร้อยเลยเด้เนาะอิ่มเลยเด้ฮะเดี๋ยวเลย
เป็นนั่นละกินรส
เย็นละ
เบิ่งเด้อเยอะ เยอะเอื่อยดีนะมันจะง่ายเลย ไม่มันดุ
พอดีกำเงียงเข้าเบื้องนี่ มาฝากฟังทางนี้กับลุงกับหลาน
ไม่
ใส่กันก็ คันโฮมแดงๆนี่เลย
เพชรตายแล้ว
โอ้
ตายไปเลยจังวะ
แค่แต่ว่าเถียงนาเฮามีหนองน้ำน้อยพอได้ใส่น้ำกับหนองนี่แหละพี่น้อง น้ำก็ใส่ดีอยู่
ให้แม่ไว้
สืบต่อช่วงบ่ายพี่น้องสองสามโมง สามโมงช่วงบ่าย แดดอ่อนๆ เขาล่มแดแต่ว่าหากบ่มีน้ำหลายตัวเทิงนี่นะ ก็มีล่มน้อยนึงแล้วก็มีตั้งแดมียืนเขายืนเขาตั้งแดก็มี เกี่ยวง่ายกว่าตัวอยู่ลุ่มอยู่ สรุปสุดท้ายก็ถึงเวลาต้องได้กลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนพี่น้อง ค่ำแล้วพอดีห้าโมงกว่าๆ ไป กลับบ้านกลับเฮือน เมื่อยเวียกให้เวียกนาละพอดีตะเวนกำลังจะลับขอบฟ้า มาด้วยรถฮุนไดมื้อนี้นะ ขับใส่ ทีมงานพอดีเต็มรถอัญญะ เย่ ทีมงานเฮาก็ได้ สำหรับคลิปนี้สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า ท่ามกลางบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนากับรถลาที่กำลังจะเดินทางกลับบ้าน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่า สบายดี